ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ไปซื้อมาม่านอกโลกด้วยนะคะ วันนี้น้องฟิวไข้นะคะ คืออยากจะบอกว่าน้องฟิวไม่รู้จะรอดหรือว่าจะไปไหนนะคะ ไม่รู้จะเสียใจหรือว่ายังไง ค่ะ สวัสดีทุกคนที่ไปซื้อมาม่านอกโลกด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องแพรวจุดนะคะ ก็จะมาเล่าเหตุการณ์ของน้องฟิว ตอนนี้น้องฟิวไข้หนักมากค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องฟิวด้วยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าน้องฟิวตาย แล้วพี่จะอยู่กับใครล่ะคะ ช่วงนี้แมวไม่ค่อยมีนะคะ คือเสียใจมากๆ ถ้าเกิดน้องฟิวตายไป ช่วยเก็บน้องฟิวเป็นความทรงจำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปหาน้องฟิวกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้อยากบอกว่าน้องฟิวตายแล้ว คือจะพูดยังไงก็ไม่รู้จะพูด แต่น้องฟิวตายแล้ว ล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่นนะคะ ค่ะ
มานั่งชามาก่อน มีนอนในหนึ่งนา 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 มานั่งชามาก่อน มีนอนในหนึ่งนอน มีนอนในดำนอน มีนอนในดำนอน